ฉันละเสียดายจริงๆที่เมื่อคืนแกไม่ได้เจอยายนัน ถ้าแกเจอเขานะ ฉันรับรองได้เลย ว่าแกต้องชอบมากๆเว้ย เฮ้ย นี่แกฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฟังอยู่ แต่ไม่สนใจเว้ย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเจอผู้หญิงในฝันของฉันแล้ว
ผู้หญิงในฝันที่แกไม่รู้จักแม้แต่ชื่อเขาคนนั้นน่ะเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไปถามคนมาให้ทั้งงานแล้ว ไม่มีนักร้องคนไหนเมื่อคืนแต่งตัวแบบคนที่แกบอกสักคน แกต้องละเมอไปแล้วแน่
แกคอยดูแล้วกันนะ ระหว่างอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย ฉันต้องหาเขาให้เจอให้ได้
ๆโอ้โห ฉันชักจะสงสัยซะละสิ ว่ามันจะสวยได้สักขนาดไหน ถึงได้ทำแกเพ้อได้ขนาดเนี้ย
งามทรงพระทูดูสมสู่ นวลผิวผ่องนวลดังนวลจันทร์ มิ่งขวัญชาติไทยวิไลวัน จะหาคำรำพันสุดจะสรรประพันธา พิษไหนงามนั้น โอ้แม่งามพองพัน กว่าจันทร์ในนภา เทพไทยสรรมา งามเนื้อคำที่ว่า หยาดฟ้ามาสู่ดิน
เป็นเอามาก เอางี้ ฉันขอต่อรอง แกลองได้เจอยายนันก่อน สักครั้งเดียวก็พอ ถ้าแกได้เจอเขานะ ฉันรับรองได้เลย ไม่มีคำไหนนอกจากคำว่า ตก หลุม รัก
นี่ พี่ปุ้ยพานันมาบ้านพี่วสินทร์ทำไมคะเนี่ย
ก็วสินทร์บอกให้พี่พามาหาวันเนี้ยคงเพราะเมื่อวานไม่ได้เจอนันเลยมั้ง
แต่ดูเหมือนว่าพี่เขาจะมีแขกอยู่นะคะ
จริงเหรอ
ที่ต้องให้บอกกี่รอบว่าไม่สนใจวะฮะ
เอ้า แล้วแกจะรู้ได้ยังไงว่าแกจะสนใจหรือไม่สนใจในเมื่อแกไม่เคยเจอเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะ
ไม่ต้องเจอก็รู้ป่ะ พยายามจับคู่ขนาดนี้เนี่ยแปลว่าน้องแกต้องขายไม่ได้
โห
ไม่มีใครมาจีบ
โห
ไม่สวยแล้วก็
โอ้โห
ต้องเอาแต่ใจมากๆแน่
โอ้โหแกเลิกพูดถึงน้องฉันอย่างนี้เลยนะเว้ย นันเป็นถึงลูกสาวอดีตผู้ว่าการศึกษาก็ดีเรียนปริญญาจนจะจบปีสี่แล้วเว้ย
ๆโอ้โหถ้างั้นเนี่ยต้องเป็นหนอนหนังสือคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้วก็เลยหาคนรักเองไม่ได้ไง
พี่ปุ้ย
ปริญญาโทเรียนสี่ปี
เรียกพี่เขามาคุยตรงนี้เถอะค่ะ
ปริญญาตรีบอกปริญญา
นันไม่อยากเข้าไป จ้ะ
เรียนหมอเออใช่
อ้าวนัน มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่อะจ๊ะ รีบเข้าไปสิพี่มีเพื่อนอยากแนะนำให้รู้จัก
เข้าไปก็ได้ค่ะ แต่พี่ห้ามบอกนะคะ ว่านันเป็นน้องพี่
เอ้า ทำไมอะ
ไม่งั้นนันกลับละ
เฮ้ยเดี๋ยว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  พี่ไม่บอกก็ได้นันพี่แค่อยากรู้ว่าทำไมอะ
อืมจัดจัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเลย
วศินทำอะไรอยู่วะ สวัสดีครับ
ลงดารามันมีไอ้นี่ตัวเดียว
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
เพลงก็ไม่ค่อยไม่
เชิญเข้า
เจอกันอีกแล้วเหรอ
ไม่ถึงไม่ได้สุนทราภรณ์โดยตรงเลย
เชิญเข้ามาก่อนสิครับ
นี่มันอะไรอ่ะ ไปเจอเขาตอนไหนอ่ะ
ก็ วันงานเลี้ยงนั่นแหละค่ะ
ขอบใจมากนะเว้ย สวัสดีครับ ผมชื่อนภัทรนะครับ เป็นเพื่อนของวสินทร์ คุณ
ปุ้ยค่ะ ปุ้ยเป็นนักร้อง ส่วนนี่พี่นันค่ะ
นั่นแหละนั่น
สวัสดีครับพี่นัน
สวัสดีจ้ะ
เอ่อ คุณปุ้ยครับ คือผมฟังคุณร้องเพลงเมื่อคืนนี้ครับ บนเวที คุณร้องเพราะมากเลยนะครับ
นี่ ใครร้องเพลงเมื่อคืน
ผมไม่คิดเลยว่า จะได้เจอคุณอีกอะ
คุณจะอยากเจอฉันอีกทำไมคะ
ก็ ผมเป็นคนชอบร้องเพลงสุนทราภรณ์มากครับ ก็เลยคิดว่าคุณเนี่ยต้องชอบร้องเพลงสุนทราภรณ์เหมือนกันใช่ไหมครับ
และยังไงคะ
เขาคิดว่าถ้าผมได้มีโอกาสร้องเพลงสุนทราภรณ์คู่กับคุณสักเพลงหนึ่งเนี่ย คงจะเป็นบุญของผมมากๆ
คุณจะมาอยากร้องเพลงคู่ฉันทำไมคะ ฉันเป็นหนอนหนังสือ คุยกับใครไม่รู้เรื่อง สวยก็ไม่สวย เอาแต่ใจ แถมหาคนมาจีบเองก็ไม่ได้
ใครมันว่าคนพูดอย่างนั้นครับ มันต้องโง่มากเลยนะครับ
ก็คงงั้นแหละค่ะ
คำคุ้นๆว่ะ แต่ผมพูดจริงๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อถามว่าสินได้เลยเป็นพยาน คือผมบอกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าผมไม่เคยเจอนักร้องคนไหนที่ร้องดีแล้วก็ สวยเท่านี้มาก่อน
คุณก็ ชมฉันเกินไป
ผมพูดจริงๆนะครับ